อ้าว สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
กินเขา
มื้อนี้ขั่วกิน
ทองเข้าครัวเองมื้อนี้ สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน
ข้าวฮ้อนๆ พร้อมพี่น้อง
ไปตัดหัว ที่สวรรค์บ่ ลูกมันกินมาตรงๆ เนาะ
ลูกมันอยู่ในตู้ก็ยัง
ในตู้แล้ว เป็นหยังเจ้า เอ้า กินไว้หมูกะ มันเผ็ดบ่ มันเผ็ดเนาะ หมูเราบ่กินเลย เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้ง มันเผ็ด นี่ค่ะ เอาแม่
เอาแม่ไปเลย
เสือกลักเอา ไปลักตะฮุกก็เด้อว่ะ
มันนอนบ่ มีรอบไปหาหมอ
มันเผ็ดมันบ่กิน เนี่ย เฮ็ดได้ลอง เฮ็ดเติบได้ลองเฮ็ด จังบ่เลี่ยนบ่
ดีนะ
เฮ็ดบ่ ปลาใช่ไหม เหลืออยู่บ่เนี่ย ให้เราปลารสปลาหลาย มัดไว้ต้องเผ็ดเหรอ มัดไว้ รักษาของได้ ยังไม่รออัดไปหมดเลยเดือดเตรียมห้อง ถ้วยเดียวบ่เข่านี่มา บ่หลายเลยเนาะ อิ่มพี่น้องไง มันเผ็ด
ส่งมา150ค่ะ
อย่างละหนึ่ง โดนเชื้อเนี่ย ไปทางไหน ไปทางไหน
ตอนแม่อยู่ในเรือนพ่อ ตอนแม่บ่อยู่ให้อะ
มันจะลุก แม่หลายเนาะ ไปมันจะแม่หลายเนาะ รู้สึกนะ กิน
ไก่พวกไก่
ไก่กับพ่อไก่แมวกับพ่อแมว ม้านะบ่ไปนอนทางเฮือนเฮา อัดเด้อประตูอันนั้นเด้ออยู่หลังบ้านขึ้นให้เขาไง มาดำ เอาไปรถ
มันเคยถือ
มันเคย แรงคันอันน่ะมันคันคนหมดตกเอาขยะไปเผานะฮะ มันของเผาเด็ก แล้วยังบอกมาเผารถเพิ่นว่า มันใหม่หมด
อืม ดีใจมาแล้ว พอไม่ใช่สัตว์
เมฆมาพี่เอาโอ้ย เหลือใจแห้งโอ้ย
พอไม่ใช่สัตว์ ให้คือแบบเป็นพอเลย
แพงบักหล่าโอ้ยบักหล่าเป็นหยังแพง ฮะเป็นหยังบักหล่า บ่ให้แม่อ้นบ่ โอ้ป้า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 ไปขี่รถกันไปเท่าเนาะ โอ้แพงเด้ คนนี่นะกินขนมบ่เนาะ หาแม่อ้นบ่
เอาไปอย่างเบิดล่ะ
ย่างไหมให้เราไป
ย่างใช้เบิดแม่
หมดแล้ว
โอ้ย
ไปกินกันแล้วก็ไปบ่หัวหมดแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอาเยอะมากก่อนไม่ยังแพงเออดมดมดมโอ้เฮ้ยดึงผมหน่อยเฮ้ย
มาแล้ว เจ้าไปคู่ได้บ่เนี่ย
ให้ดมเลย ดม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 เอาซะดมดมดมเนาะ
ยังแบบ
โอ้ยหึนได้ ให้ดม อ้าวพ่อบอกแบบนี้ ดึงมันผมกู โอ้
เป็นหยังอ่ะ
โอ้ยเหลือใจแห้งเด้พระเจ้าจอดช่วย แม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่นพี่น้องเลย แม่บ่อยู่ก็เลยให้แม่ไปเฮ็ดแม่เฒ่ามอน แม่ไปเฮ็ดแม่เฒ่ามอนว้ายเครียดแห้ง เหลือใจแห้งเหลือใจแห้งหลัง ไปขี่รถไป ไป ไปกินกะแลมไป นะ กินกะแลมเนาะ กินกะแลมเนาะ ไปบอกกินกะแลมเฮา ขี่รถไปกินกะแลม
แม่ไปเหรอ
แม่มันไปเฮือนแม่เฒ่ามอนแม่มันบอกอยู่ ไปกินกะแลมไปกินกะแลมไปกินกะแลมแม่น้อยกินกะแลมบอก แม่น้อยกินกะแลมบอก กินบอกกะแลมกินบ่
บอลมาอย่างไง
กินบ่ มาแล้วก็มันมาน้ำพ่อมันอะไรอย่างวะ แม่มันไปก่อนแล้ว กะแลมบ่ นั่นแหละ นี่บ่ได้แท้นี่จ้ะ
เป็นยังไงนะ
จักเลย นี่บ่ได้ทองเอ้ย มันขึ้นคือแม่มันเลย ดึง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 ต้องเห็นบ่ต้องกันนั้นเขาก็เห็นมัน ไปเบิ่งให้เราก็อะไรอะไรอะไรดึงอีกแล้วสู
เดือด
หึนเลย หึนเลย
แห้งบ่ขึ้นแห้งบ่
หึนแห้ง โอ้
ขึ้นแห้งบ่
หึนแห้ง
บ่แม่
เห็นบนห้องมันเนี่ย ได้บันไดเนี่ย
นี่เลย
เห็นจะได้หนึ่งห่านเห็นบอก
เจอจะยังออก
บุแปลงกูหนึ่งฮะ ยังก็
หัวใจยังออกจะ
หึนเลยหึนเลย
เอาเอาเอา
หึนอีกแล้ว เมฆน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย หึนแท้หึนว่า เอาพื้นได้ใส่ แต่มันกดรถท้องเด้อพื้นใส่รถเด้อสไลด์ก็เมื่อไหร่ซื้อสไลด์เลยเนี่ย
แทบจะหมดเลย
ปลาเมฆไป รถบักเมฆไป ฮักนอนเพื่อนละบ่เนาะไปไปไป
ยังบ่ฮอดที่สำ
แม่บ่อยู่มันก็มาฮักเลย
สามมื้อเนาะเออเรา3 โมง 4 โมงตอน
ไปแถวไปขี่รถไป
ฮะ
ไปขี่รถ
แกรถบักหน้าได้ไป
ไปตามรถเลยไปขี่รถ
มันไปเที่ยวมันไปซื้อไป
อันนาสิไปเลยเฮ้ย
อืม
เนี่ยวีเลยกูหาอยู่อ๋อ รถเนี่ยถามดอก3-4 โมงนี่ รถเขาปากเซ่น่ะ
มันมีเมื่อบ่ายโมงเหรอ
เออ คือสิเมื่อไวแถมมาบ่ายโมงนะ แม่เอ้ยมาแม่มาแม่ แม่
12:42
หึ
มาบักหลามา
12:42
ดูว่า นี่หรือห้างมาตรงเลย ได้ห้องเพลงเลยอารมณ์ดีเลย อารมณ์ดีเลยพี่น้อง แม่งเฮาอารมณ์ดีแล้วแม่งน้อยเฮา ยิ้มได้แล้วเว้ยยิ้มแล้วมาหาไปเท่าน้อยแล้วอารมณ์ดีเลยอันอย่าให้อีกได้ อย่าให้อีกได้ โอเคพี่น้อง ลาไปแล้วเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้อง
มาครับ
ทุกคน พบกันคลิปใหม่จ้า